สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chutinan channel ค่ะ วันนี้จะมาแชร์วิธีการผ่อนชำระค่าสินค้าสำหรับคนที่ผ่อนกับ My SPayLater ใน Shopee นะคะทุกคน ก่อนไปรับชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง chutinan channel ด้วยค่ะ วันนี้มาจ่ายเงินค่าผ่อนของกับ Shopee ผ่อนกับ My SPayLater กันนะคะทุกคน เราก็เข้าไปที่แอป Shopee นะคะ จากนั้นกดไปที่สัญลักษณ์รูปคนค่ะ ตรงช่อง My SPayLater นะคะ จะมีคำว่าจ่ายเลย นั่นหมายถึงถึงกำหนดชำระของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูที่ My SPayLater เพื่อดูบิลของเราค่ะ ยอดชำระนะคะ สองร้อยสามสิบแปดจุดสามหก บาทนะคะ กำหนดชำระตรงนี้นะคะ วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะยังไม่ถึงนะคะ แต่ว่าบิลมาแล้วเราก็สามารถชำระได้เลย หรือใครไม่สะดวกนะคะ ก็รอชำระวันที่ถึงกำหนดก็ได้ค่ะ วิธีการชำระนะคะ ให้เรากดไปตรงชำระเงินตรงนี้นะคะ เมื่อกดตรงคำว่าชำระเงินก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะคะจำนวนที่ต้องชำระ สองร้อยสามสิบแปดจุดสามหก บาทนะคะ ครบกำหนดชำระวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง นะคะทุกคน อ่า เขาก็จะมีเตือนนะคะ คุณอาจถูกเรียกเก็บค่าติดตามทวงถามนะคะ หากผิดชำระหรือชำระเกินกำหนดนะคะ และตรงนี้นะคะก็มีบอกรายการสินค้าที่เราผ่อนด้วยนะคะ จากนั้นให้เรากดไปตรงชำระเงินได้เลยค่ะ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมาที่หน้านี้ จากนั้นเราไปเลือกช่องทางการชำระเงินค่ะ กดไปตรงนี้เลยนะคะ และวันนี้นะคะพี่ก็จะเลือกชำระเงินผ่าน Shopee Pay ค่ะ สำหรับวิธีการเติมเงินเข้า Shopee Pay และวิธีการสมัครใช้งาน Shopee Pay พี่ได้ลงคลิปไว้ให้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ช่วงท้ายคลิปนะคะ ก็สามารถกดไปดูคลิปวิธีการเติมเงินเข้า Shopee Pay ได้เลยนะคะ กดไปตรงชำระเงินด้านล่างนะคะ จากนั้นใส่รหัสผ่าน Shopee Pay นะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เมื่อเรากดชำระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงบิลนะคะ ที่จะต้องชำระก็จะเป็นศูนย์บาทแบบนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ